สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็เดินทางมาที่หลวงพ่อศิลา หินล้านปีนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครเดินทางมาที่นี่นะครับบ้านธาตุนะครับ วัดบ้านธาตุนะครับ ก็ต้องมาขอโชคจากท่านนะครับ มาส่องนะครับ สังเกตว่าจะเป็นหินนะครับ เหมือนต้นไม้ต้นไม้กลายเป็นหินนะครับ มีร่องรอยการเสี่ยงเซียมซีนะครับ มาขอโชคจากท่านนะครับ อู้หินล้านปีนะครับ รู้สึกว่าหินจะนานแล้วนะครับนี่ครับ มีต้นตะเคียนด้วยนะครับ มีตอตะเคียน มีหินโบราณนะครับ มีร่องรอยทาแป้งด้วย หลวงพ่อกายสิทธิ์ อันนี้เราเป็นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผมย้ำนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็บางคนบอกว่าโอ๊ย ไปแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมจะไปเสี่ยงดูหลายๆที่นะครับ ว่าตัวเลขตัวไหนนะครับ มันจะมาแรงนะครับ ตัวเลขตัวไหนจะมาแรง โอเคนะครับ ก็นี่เป็นหลวงพ่อศิลานะครับ หลวงพ่อศิลาอายุ1,000 ปีนะครับ ซึ่งคนที่เดินไปเดินทางมาก็จะมาขอโชคณจุดนี้นะครับ แล้วก็ไปขอโชคที่นะครับ หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อกายสิทธิ์นะครับ หลังจากนี้เราก็จะไปขอโชคกับหลวงพ่อกายสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสี่ยง CMC นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการตัดสินใจของผมเองนะครับ แล้วก็ของคนทางบ้านแฟนช่องทางบ้านนะครับ ผมย้ำนะครับ ตัวเลขมันก็มีตัวเลขอยู่แล้วแหละ แต่เราไปเสี่ยงหลายๆที่นะครับ เราใช้แบบ ไสยศาสตร์นะครับไสยศาสตร์หลายๆจุดหลายๆที่นะครับ ทางเจ้าที่อาจจะภูมิวัดเจ้าที่เจ้าวัดวาอารามอาจจะให้ตัวเลขมาเหมือนกันนะครับ เราก็นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ ตัวเลขการเดินทางของเรามันอาจจะ ออกมาที่คล้ายกันนะครับ เราก็จะมีการไปคัดให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาพามาทำบุญด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสี่ยงเซียมซีดูว่าจะได้ตัวไหนนะครับ แล้วก็ไปที่หลวงพ่อกายสิทธิ์ต่อนะครับสักคุณรางวัลที่1นะครับ ออกตัวไหนก็ขอให้มาตามเสียงเซียมซีนี่เลยนะครับ สาธุสาธุสาธุ สองตัวเลยนะครับ 65นะครับ65เดี๋ยว6556นะครับ ตัวเลขอาจจะกลับนะครับ6556 2ตัวได้2ตัวเอา3ตัวเนาะเอา3ตัวเอา3ตัวดีกว่า2ตัวมันได้น้อยนะครับเอา3ตัวนะครับ65นะครับงวดนี้6กับ5 6กับ9มันตัวเดียวกันนะครับหรือมันจะมา9 9 5หรือเปล่านะครับอาจจะเป็น95ก็ได้เดี๋ยวผมขอ3ตัวนะครับขอ3ตัวขออีก1ตัวนะครับขออีก1ตัว เจ้าพระคุณ3ตัว3ตัวลูกหลานขอ3ตัวเถิดรางวัลที่1นะครับ สาธุมาเถิด3ตัว3ตัว โอ้ สวยงาม จัดไปนะครับจัดเลย สวยมาก สวยมาก สวยจริงๆ ตัวนี้มาแรงด้วยนะครับตัวนี้มาแรงถือว่ามาแรง นะครับ6ก็งวดนี้6ก็น่าจะมานะครับ6ก็น่าจะเด่นนะครับ5 6 7จัดไปเลยนะครับ ผมจัดนะครับใครไม่จัดผมจัดนะครับผมย้ำนะครับผมตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์ออกนะครับ นี่5 6 7นะครับตัวเลขอาจจะกลับนะครับ หรือมันจะเป็น5 6 7 7 6 5ก็ได้นะครับ5 6 7นะครับพอดีกล้องผมมันไม่ได้กลับนะครับก็หวังว่านะครับตัวเลขที่จะได้นี่นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสวยจริงๆนะครับ5 6 7 5 6 7อย่าลืมนะครับ5 6ยังไม่ออกนะครับ6 7ก็ยังอยู่นะครับ นี่75นะครับ5 6 7 7 5นะครับ สวยๆนะครับตัวนี้ผมซื้อแน่นอนนะครับซื้อแน่นอน สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้นะครับ5 6 7 5 6 7จำไม่ขึ้นใจ5 6 7 7 6 5 5 6 7อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเดี๋ยวเราไปที่หลวงพ่อกายสิทธิ์ต่อนะครับว่าท่านจะให้ใกล้เคียงกันหรือเปล่าไปดูกัน นี่นะครับ5 6 7นะครับ6 7 5 5 6 7สวยจริงๆนะครับตัวเลขนะครับโอ้โหมาได้ยังไงนะครับถ้ามาอย่างนี้นี่เหลือเชื่อเลยนะครับเสี่ยง CMC นี่ เดี๋ยวเรียงให้มันถูกต้องก่อนนะครับ5 6 7ไม่ได้โกหกนะครับไม่ได้โม้นะครับจะว่าผมโม้ผมก็เสี่ยง CMC ให้เห็นนะครับไม่ใช่ว่าผมจับมาเรียงกันนะครับ ก็หวังว่านะครับจะ โชคดีนะครับจะโชคดี นะครับชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับสำหรับเลข5 6 7นะครับตัวเลขเสี่ยง CMC ก็ได้ไปแล้วนะครับสำหรับ หลวงพ่อศิลานะครับอายุ1,000 ปีนะครับหลวงพ่อศิลานะครับ อายุ1,000 ปีนะครับหลวงพ่อศิลาให้5 6 7นะครับ5 6 7อ้าวหลังจากนี้เราก็ ไปไหว้นะครับ กราบขอพรอธิษฐานบุตรนะครับหลวงพ่อกายสิทธิ์นะครับแต่อันดับแรกเราก็ มานี่ก่อนนะครับหลวงปู่นะครับมาไหว้หลวงปู่ก่อนนะครับ นี่นะครับ วันนี้คนก็จะน้อยหน่อยนะครับล่างไม่เน่านะครับล่างไม่เน่าเปื่อยนะครับ หลวงปู่เขียวนะครับหลวงปู่เขียว อายุของท่านนะครับนี่เลยบางคนผมถามเขานะครับบางคนเขามาเสี่ยงโชคเขาก็จะซื้อตามอายุของท่านนะครับ นี่นะครับ อายุ92พรรษานะครับ92ปี71พรรษานะครับต้องขออภัยพูดผิด ชอบอายุก็เอาเลขอายุไปนะครับสาธุหลวงปู่ จะได้ทักจะได้ทวงปกปักรักษาลูกหลานนะครับ คุ้มครอง ลงไปด้านล่างนะครับเราไปขอพรจาก อธิษฐานนะครับ นี่ หลวงพ่อกายสิทธิ์นะครับสำลิดผล อันนี้ไม่มี CMC เสียงนะครับไม่มี CMC เสียง ขอพรอะไรก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับวันนี้ก็ ลูกหลานนะครับก็มาขอโชคขอพรกับหลวงพ่อนะครับ ขอให้ลูกหลานนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนช่องนะครับที่เข้ามารับชมก็ขอให้ประสบแต่ความโชคดีนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะครับ สวยงามมากนะครับ อุ้ย มีเลขขึ้นที่ตรงนี้นะครับ มีใครเห็นเลขไหมครับนี่ผมเห็นเลขนะครับ มือเลข7เลยอะครับ เลข7นะครับนี่ เลข7ชัดเลยนะครับ ผมมองว่าผมนี่นะผมเห็นเลข7ผมก็ว่าเลข7นะครับนั่น เลข7ชัดเลยนะครับ7ชัดเลยนะครับนี่78นะครับนี่โห78 78นี่ เลข8 78นะครับ โอ้ มองไกลยิ่งชัดนะครับเลข7นี่ หลวงพ่อกายสิทธิ์ ที่มือของท่านนะครับ แต่ที่เอวนี่ที่ตรงนี้นะครับนี่7นี่ชัดเลยนะครับนี่ชัดแบบชัดมากนะผมไม่รู้ว่าจะชัดยังไงนะมันชัดจริงๆนะครับนี่ ชัดมากเลยนะครับ โอ้ยนี่7 8นี่ครับนี่ ชัดมากเลย7 8จะมาจริงๆบ่เดี๋ยวดูที่มือของท่านนะครับฝ่ามือของท่านนะครับ ฝ่ามือผมมองไปไกลๆผมมันเห็นตัวเลขนะครับ ลองดูนะครับลองดูนะครับนี่8นี่เลข8นี่ นี่ นี่8นี่85นี่ นี่85นี่ชัดเลยนะครับนี่85นี่85 87อยู่ที่นี่นะครับนี่ นี่7 8 5อยู่ที่มือนะครับอยู่ที่มือของท่านนะครับ โอ้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับบางคนจะบอกว่างมงายนะครับอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับมันห้ามกันไม่ได้นะครับ ห้ามกันไม่ได้นะครับ อยู่ที่หน้าผากของท่านก็เหมือนตัวเลขด้วย โอ้ แต่ว่าเลขเสียง CMC เลขเสียง CMC 567นะครับเลขเสียง CMC 567แต่อยู่ที่หลวงพ่อกายสิทธิ์นี่ท่านให้นะครับ7นะครับชัดชัดจริงๆนะครับ7นี่ ดูที่มือก็เหมือนเลข5นะครับนี่5นี่ เลข5นะครับนี่เลข5นี่เลข8อยู่ตรงนี้นี่8 5 7 7 8 5นะครับนี่ โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุกสาธุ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 นะครับ สาธุลูกหลาน ขอให้ออกตัวนี้เถิดแฟนช่องจะได้ถูกนะครับ5 6 7 7 8 5นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับจงปกปักรักษาดลบันดาลทุกท่านนะครับสาธุจงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะครับ ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับอาจจะเห็นนอกเหนือจากผมนะครับอาจจะเห็นต่างจากผมก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับซึ่งผมเองก็เป็นแค่แนวทางนะครับย้ำนะครับเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ